สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดคู่สุดท้ายในคืนนี้นะครับวันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณปักถมภพอินบำรุงและผมอัชวงศ์ศรีมารับหน้าที่ผู้บรรยายนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เตรียมเริ่มครับ ยังไม่แม่นเปิดยาวแล้วครับอืมลูกนี้สวย
Evanilson!
เซฟไว้ได้ครับโอ้โห
ปรบมือให้เลยครับกับความสุดยอดในการเซฟลูกนี้ครับ
Incapuyi.
พาล้อมา ยาครับเที่ยวนี้
Semenyo!
ยังยังไม่ได้ครับ
Bournemouth just served up a reminder of how good they can be on the break. Their method is clear.
หนึ่งจังหวะ
Merino.
โขงซัดละครับ ไม่คมพอครับ
วางเท้าเปิดบอลได้ ดีมากนะครับ
Kluivert.
ออกไปที่ มองหาตัวนายแล้วครับ แล้วซัดเองครับ เปลืองมา
Cook.
โดนแย่งได้อาครับ
And here's Evanil. Evanilson!
โอ้โห ยังยังเหนียวครับ
Evanilson.
หาช่องยิงนี่ก็ทำได้สวยแล้วนะครับ
Cook.
เล่นสั้น
Kluivert with the cross.
แล้วจะสวน บอลซ้าย หนีได้ ยังได้อยู่
Odegaard. Odegaard!
ก็ติดเซฟ
Odegaard.
เอาละครับอย่างน้อยนี่ได้จบนะครับ
เปิดยาวขึ้นหน้ามา
It's Kluivert!
ก็ติดเซฟครับ
เซฟสวยจริงๆครับ
เล่นสั้นแล้วครับ ก็หลุดเท้า จะสวนเรือบ้าง แล้วกระชากมา
Gyökeres.
ไหล
Saka. Trossard. Trossard!
เอาละครับสิ่งต้องการมาแล้วครับ
And always such a great time to score. A brilliant boost before you head in for half-time, and you can guarantee that dressing room will be buzzing now.
เหลือๆครับ
ครับยิงเด็ดขาดจริงๆนะครับ
อืม
Arsenal.
หนึ่งศูนย์ขึ้นนำแล้วครับ
Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Pete.
จบครึ่งแรกเลยครับในครึ่งแรกสู้กันสนุกเลยครับทำแค่ประตูเดียวก็ยังไม่แน่นอนแล้วครับ ขอซัดเอง โอ้โหเฉียบขาดมาก ยิงห่างออกไปโอ้โห ไม่ไม่ง่ายเลยลูกนี้โอ้โห
Look, that's not just about the right technique. You have to have courage and belief in yourself to go for glory like that. Kluivert. And here's Evanilson. Evanilson!
ก็ไม่คมแล้วครับ
โอ้โห ดูครับทิ้งโอกาสไปเลยครับ
Lewis Skelly. Trossard.
บอลถึงแล้วครับสุดท้าย ก็ไม่หนักหน่วงเท่าไหร่
Jimenez. Alex plays it in.
มาแล้ว คงไม่ถนัดก็โอ้โห
Ah, no complaints about his effort. Saka.
ผ่านได้ ซัด ติดเซฟครับ
Cook. Gabriel Jesus.
แล้วก็จบเกมว่า
Arsenal.
ก็เก็บสามแต้มได้อย่างต่อเนื่องแล้วครับ